อืม นี่ ตาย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 ดูคุณชนสิดูไฮขนาดนั้นน่ะใครจะไปคิดเนาะว่าจะดิบจะเถื่อนน่ะเอาดอด้วยอ่ะท่ามกลางสายฝนด้วยอ้าย
เขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆสุดยอด
โอ้ย นี่นี่แต่จะไปโทษคุณชนคนเดียวไม่ได้นะเจ้านายเราก็แซบลืมเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มิน่าล่ะยอดวิวยอดแชร์ถึงได้กระหน่ำน้ำเกรงขนาดนี้
โอ้
อ้าวนะ
แล้วพี่เห็นหรือยัง มีคนตั้งรางวัลถ่ายคลิปพี่เมย์กับคุณชนในปั๊มน้ำมันด้วยนะ
ได้ไงเท่าไหร่อ่ะ
สิ
หนึ่งโพสต์แจกห้าพัน
ฮะ
เนี่ย คนที่โพสต์เมื่อเช้ารับโอนไปแล้วจ้า
อุ้ยฉันอยากมีคลิปบ้างอ่ะ
นี่นี่มีสลิปโอนยืนยันด้วยนะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะโอ้ยเก๋อะเลิศอ่ะ
แก ไปแอบถ่ายคลิปกันนะจะได้มีมาโพสต์
สะกดรอยตามเลย
โอนจริง
โอ้แกแกโพสต์หนึ่งฉันโพสต์หนึ่งสองคนก็หมื่นแล้วไหม
เออดี รวยสิ
อยากถ่ายเขาด้วยไหม
น่าสนนะ
ไม่อยาก เนาะเอาไหมเออลด
อืม
เฮ้ย
เขาไม่หนาวกันเหรอเนี่ย
อยากถ่ายเขาด้วย
ก็มันน่าสนใจ น่าสนใจนะคะอยากจะรู้จริงๆเลยอะค่ะว่าใครนะที่มันคิดไม่ดีไม่ร้ายคิดจะทำลายชื่อเสียงของคุณเมย์อะค่ะ อย่างเงี้ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะไอ้พวกที่กดไลค์กดแชร์ก็โดนด้วยค่ะ
ฟ้องได้นะคะ
คุณเมย์คะแขเนี่ยเป็นลูกน้องคุณเมย์นะคะแขไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนค่ะแขต้องเข้าข้างคุณเมย์ค่ะ
น้องฟ้าก็ไม่ทำค่ะ
ไม่ทำค่ะ
เมย์เคารพความเป็นส่วนตัวของทุกคนนะคะ แต่ถ้าใครคิดไม่เหมือนเมย์ เราก็ทำงานด้วยกันไม่ได้ จะทำงานหรือจะรับซองขาวดีคะ
ทำงานค่ะไปสิ
ถ้าเจอว่าเอาเวลางานมาเมาเรื่องไร้สาระอีก ไล่ออกเดียวนะคะ
ค่ะ
นี่
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ทางเราจะทำการสืบเรื่องนี้ให้ละเอียด ยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมต้องขอเวลาในการสืบ
คุณคนที่อยู่ในคลิปเมขลาล่อผัวชาวบ้านใช่ไหม
ผมไม่ทราบนะครับว่า พวกคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน
นางเปิดบริษัททัวร์ทำตัวไฮโซ กินผัวชาวบ้านเป็นอาหารว่าง จบนอกซะด้วย เรียนสูงแต่ใจต่ำ
ลามมาถึงบริษัทจนได้ ให้ฉันเรียกทนายให้เลยไหม นี่ถึงขนาดตั้งเงินรางวัลถ่ายคลิปแกกับชนะชนเพื่อแลกเงินน่ะต่อไปเนี้ย ถ้าแกไปไหนกับชนะชนก็จะมีคนถ่ายคลิปถ่ายรูปแกเพื่อประจานแกนะเว้ยเมย์
ฉันทำผิดกับครอบครัวชนฉันยอมรับ แต่คนอื่นไม่เกี่ยวอะไรด้วยอะ ทำไมถึงได้ทำกับฉันขนาดนี้คนพวกนี้ไม่เคยทำผิดกันหรือไง ที่มายุ่งกับชีวิตของฉัน
นาเม
อย่าห้ามกันให้เสียเวลา